สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพูดถึงฟาร์มลุงลีกับโมเดลธุรกิจไซส์มินิที่เปลี่ยนจากขยะอาหารเป็นแปลงผักส่วนตัว โดยวันนี้เราจะพูดถึง 4 การทดลองของลุงลีที่ทำให้เกิดโมเดลธุรกิจนี้กันนะครับ
การทดลองที่หนึ่งนะครับคือการสร้างระบบขนส่งที่เป็นมิตรครับโดยลุงลีเริ่มเล่าจุดเริ่มต้นในการทดลองครั้งใหม่นี้ครับหลังจากที่เขาเปิดคอร์สสอนมามากกว่า 80 ครั้งครับ
เขาได้กล่าวไว้ว่า ด้วยความที่คนที่มาเรียนกับเรานั้นก็เป็นเพื่อนๆเราทั้งนั้น เมื่อเขาไปปลูกผักตามที่เราสอนแล้ว เขาก็จะนำผักเหล่านั้นมาส่งให้เราเพื่อให้เรานั้นนำผักเหล่านี้ไปส่งให้ร้านค้าและร้านอาหารต่างๆ เพราะว่าฟาร์มของเรานั้นมีระบบขนส่งนั่นเอง และเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นบริษัทค้าส่งวัตถุแบบออร์แกนิกอะไรหรอกนะ แต่เรารู้ตัวว่ามีจุดเด่นคือเรารู้วิธีเพิ่มมูลค่าสินค้า เรารับของมาเรารู้ว่าเราควรจะ position ยังไง จะเล่าตรงไหนบ้าง เพื่อที่จะส่งร้านบางทีเราเล่าเรื่องสนุกกว่าเจ้าของอีกทำให้คนที่ปลูกผักมานำผักมาฝากเราเพื่อจะไปส่งขาย เพราะว่าเรานั้นเล่าเรื่องได้ดีกว่า เพื่อที่จะขายได้ดีกว่า
ครับและเมื่อทำมากเข้าครับลุงลีก็ได้พบว่าเขามีมิตรสหายจำนวนมากไม่น้อยเลยทีเดียวที่มักจะชอบมาฝากของให้นำไปส่งขายต่อ จากการรับฝากเฉยๆครับลุงลีเริ่มพัฒนาระบบขนส่งขนาดย่อมขึ้นมาโดยเริ่มคิดค่าส่งค่าไฟค่าเดินทางต่างๆครับให้มีความเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นครับจนกลายเป็นระบบขนส่งเล็กๆที่เริ่มภายในฟาร์มครับ
การทดลองที่2คือการเปลี่ยนขยะจากร้านอาหารให้เป็นผักสูตรพิเศษ การทดลองนี้เริ่มต้นจากลุงลีเสียดายที่ตีรถปากกับฟาร์มโดยไม่ได้อะไรเลย เลยเริ่มจากร้านแฟนก่อนก็คือขอแผงไข่แล้วก็เศษอาหารนำมาทำปุ๋ยหมักที่บ้าน แต่ว่ามันยากที่จะนำเศษอาหารใส่ถุงดำเอาไว้ ลุงลีเลยเริ่มศึกษาวิธีการทำปุ๋ยหมักต่างๆ เพื่อสร้างถังไบโอทรัสเป็นของตัวเอง ลุงลียอมลดค่าผักผลไม้เพื่อให้ชาวบ้านเข้าร่วมด้วย
ลุงลีจะเปิดประมูลปุ๋ยให้ลูกศิษย์หรือเพื่อนที่ทำฟาร์มร่วมกัน ถ้ามีร้านไหนอยากร่วมกับลุง ลุงก็จะถามว่ามีใครอยากปลูกผักไหมให้เอาขยะไปได้เลย หรือถ้าต้องการผักอะไรให้สั่งมาได้เลย แต่เกษตรกรจะไม่ค่อยรู้ว่าร้านต้องการผักอะไร เรามีหน้าที่ช่วยเชื่อมตรงนี้ ด้านร้านอาหาร เราจะอัปเดตว่าในแต่ละวันผักเป็นยังไงบ้าง ให้เพิ่มมูลค่าได้ครับ
การทดลองที่ 3 ใครๆก็รีฟิลได้ ลุงลีได้สร้างธุรกิจที่เชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตและผู้บริโภคให้เข้าใกล้กันได้มากขึ้น และมันทำให้ลุงลีมองเห็นช่องว่างด้านการจับจ่ายการซื้อเลือกซื้อการซื้อกินของคนในเมือง มันทำให้ผู้คนอยากเข้ามากินดีอยู่ดี หรือไม่ก็จะเป็นคนที่ไม่มีความรู้ด้านการปลูกผัก แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี ด้วยเหตุนี้เองลุงลีจึงได้ทดลองเริ่มต้นทำ station เล็กๆภายในฟาร์มของตัวเอง ที่มีชื่อว่า Field in Farm ในวันหยุดสุดสัปดาห์
เพื่อให้นักแยกขยะและนักปลูกผักมือใหม่ได้แวะเข้ามาตักปุ๋ยเทน้ำหมัก ขอคำปรึกษาจากลุงลีก็ยังได้ มีคนทำร้านเลสพลาสติก refill อยู่ ซึ่งก็เป็น refill station เหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าเป็นอะไรก็สามารถ refill ได้ทั้งนั้น ลุงลีแอบกระซิบกับเราอีกว่า ที่นี่กำลังจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนแบบใหม่ ซึ่งนั่นก็คือสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ไม่ได้พกเงินมาจ่ายปกติ นั่นก็คือไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นตัวหลักของฟาร์มลุงลี นั่นก็คือไส้เดือนพรวนดินนั่นเองครับ
การทดลองที่ 4 การทดลองที่ไม่มีวันหยุดค่ะ โดยฟาร์มของเราค่ะ ก็จะเน้นสิ่งคิดใหม่ๆ แล้วก็ใช้ connection ให้เป็น และใช้ให้อย่างคุ้มค่าที่สุด โดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงและใช้บันได 9 ชั้นค่ะ โดยจะคิดก่อนทำเสมอ โดยมี 3 อย่างค่ะ ซึ่ง 1 ค่ะ คือสิ่งที่เราทำดีต่อสิ่งแวดล้อมไหม 2 เกิดประโยชน์ต่อสิ่งรอบข้างไหม และ 3 ได้กำไรจริงไหม ถ้าทำเราได้กำไรนะคะ ก็จะแสดงว่ามันไม่แบน มันประสบความสำเร็จ คนเขาก็จะเห็นทันที ยิ่งถ้าคนเห็นมากขึ้น เขาก็อาจจะอยากเอาไปต่อยอดได้ ซึ่งจะทำให้มันดีขึ้น และจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ
แน่นอนว่าในอนาคตยังมีโมเดลอื่น ๆ อีกมากมายในหัว เพราะทุกโมเดลที่เราทดลองอยู่นั้นบอกไม่ได้หรอกว่ามันสมบูรณ์แล้ว แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นธุรกิจที่ทำให้โลกเราดีขึ้น เราสนุกไปกับมัน และเราก็อยากให้เรื่องเหล่านี้ทั้งการแยกขยะและการทำปุ๋ยเป็นเรื่องที่ทุกคน enjoy เพราะฉะนั้นมันไปไกลได้กว่านั้นอีกเยอะ เราคิดดูสิ ถ้าตอนนี้เราอายุ 30 ตอนนี้เรายังสนุกกับมัน ถ้าเราอายุ 50 เราจะสนุกขนาดไหน
ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ4การทดลองของลุงลีหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้กันนะครับ